สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม minecraft นะครับ ก็
เรียบร้อยคุณลองฟังดู
ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ ให้ถึง สามร้อย ไลค์ พร้อม subscribe ด้วย ให้ถึง สามร้อยเหมือนเดิม
มากเท่าไร
แล้วผมจะเปิดคลิป
ฉันกำลังอ่อนบอนอ่อนวอนจะ
โอ้ถ่ายคลิปกู
คลิป
อยากไป
สอนวาดรูปยังดีกว่าเลยเนี่ย
แล้วผมจะเปิดคลิปให้พี่สอนวาดรูปนะครับ
คุณฟังดู
ก็
โอ้
อาจจะมีเสียงเพลง
กูคนอย่างกูกูจะอะไรไม่ได้หรอก
แทรกนะคะ โอเค เราจะไปที่แบบเรียนดี
ฉัน
ตกปลาแลกของแล้วกัน
อ่อนวอนจะอยาก
ตอนที่ผมเปิดเซิร์ฟ เปิดเซิร์ฟจีบ
อ่ะ
จีบ จีบอยู่นะครับ ก็ได้
ยิ้มมาเล่นมา
ได้ ต้องปิดไปเลยแหละครับ
อุ้มเสร็จแล้วไม่เล่นใช่ไหม
คือต้องปิดไปเลยครับ ต้องลบแมปทิ้งไปเลยครับ เพราะ เพราะทุกคนรู้ ทุกคนไม่รู้หรอกนะครับ เพราะว่าผมทำเอฟเฟกต์แบบนี้นี่แหละ พวกวิ่งเร็วอย่างเงี้ย พอผมไปเขียน jump boost เอือ ตายเลย หยุด หยุด หยุดไม่ได้คือเขา มันกระโดดสูง
มากเท่าไร
มัน มันกระโดดสูงจนผมไอ้นี่
ฉันกำลัง อ่อนวอนจะอยาก
กระโดดสูงเกินจนหยุดไม่ได้เลยครับ แบบสูงสูง ขึ้นฟ้าเลยอะ แล้วผมก็เลยไปถามเพื่อนว่าทำไงถึงจะลบเอฟเฟกต์พวกนี้ได้ ก็บอกว่าให้กินนม บอก บอก บอกให้กินนม ผมลืมไปได้ไง น่าสิ ผมลืมไปได้ไง ผมน่าจะรู้ก่อนนะ เห็นนี่คือ texture pack นะครับ แต่ไม่ได้เปิด เอ๊ะ มาดูเลย นี่ วิธีการทำให้ผมแบบมันอย่างนี้นะครับ ให้แบบไม่มีเวลาที่สุดนะ ก็ให้ทับตามผมเลย
มากเท่าไร
ทับ
ฉันกำลังอ่อน
E
บอกว่าอะไร
วอน
กูจะไม่สอนวาดรูปหรอก
เยอะ บอย
กูพูดเล่น
F F E C T อ่ะ พี่ผมบอกว่าพูดเล่นนะครับ จะไม่สอน ก็ นั่นแหละ
แล้วจะบอกทำไมวะ
เพิ่มมาวาดรูปแข่งกันไหม
จะเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นจะโชว์หน้าพี่ผม นะครับว่าหน้าตาเป็นไง เอ๊ใครอยากเห็นนะครับ สามร้อยไลค์ สามร้อย subscribe มา เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย แล้วเข้าเรื่องของเราต่อ
ปื้มปื้ม
เขียนชื่อของเราไปนะครับผมชื่อ
ปื้มวาดรูปแข่งกัน
Q
วาดรูปแข่งกัน
E
ใครจะวาดสวยกว่ากัน
R Q Z นะครับ แล้วก็อยากได้เอฟเฟกต์อะไรก็เขียนไป อ่า สมมติเราอยากได้ Night Vision แล้วเขียนไป N I N G แป๊บแป๊บแป๊บ
ปื้ม
N I G H T Night เขียนอันนี้
ใช้ดินสอ
แล้วก็
มา
ปื้มใช้ดินสอได้
ยิ้มอ่ะ
Vision นะครับ
มาเอาไว้เขียนหรือใช้
ใช่
V
ปากกา
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่วาดรูปแข่ง
I S
คุณฟังเพลงนี้
ยิ้ม
อยู่
I O N
วาดอนิเมะนะ
คุณฟังเพลงนี้ ว่าอนิเมะไม่เป็น
แล้วก็เวลานะครับให้เขียน
ว่าไงสิ
หนึ่งล้านหนึ่ง
วาดวัว
ว่าว่าไม่เป็น
วัวใน minecraft
โอ้
หนึ่งล้านนะครับ
วัว
หนึ่งล้านแล้วก็ สองห้าห้า
ว่าฟันยักษ์ ฟันยักษ์ขนาดใหญ่
หน่อย
แต่จริงๆว่าไม่เป็นว่ามัน
นะครับแล้วก็
วาดมีดหนึ่งพันองศาเลย
ถัดไปเลย
อุ้ยนี่หนึ่งพันองศา
ปึ้งแล้วเราก็จะได้
ว่าไม่เป็นอ่ะ
ก็มีดที่มันมีจากที่มันติดไฟไง
นี่นะครับ เวลาไม่ไม่ไม่สิ้นสุดนะครับ
เดี๋ยวนะมดขึ้นในนี่หนูกระดาษ
แต่ว่า นะลองวิธีเพื่อนผมสิกินนม โอ้โห หายหมดเลย เอฟเฟกต์ที่ทำมานะครับ ก็ใครอยากเอาเอฟเฟกต์อะไรออกไปก็ ทำแบบนี้นะครับ กินนม ต่อไป F เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง jump boost ที่ผมต้องลบ map ทิ้งไปเลย เพราะผมยังไม่รู้ว่ามันต้องทำไง
เริ่มขอใช้ดินสอแป๊บนึงได้เปล่า
ยัง
เครื่องผมเป็นอะไรไม่รู้
น่าใครจะวาดสวยกว่ากัน
มัน
อันนี้ไม่เกี่ยวนะที่มิวลบทิ้ง
J
ขอใช้ดินสอแป๊บนึงปื้มมีการยืมได้ นี่คือลูกโป่งแบบใหม่ ที่ไม่มีที่จับเลยมันจะปีนตรงนี้ได้
จำ
เออออก คุณจะฟังไหม
แล้วก็สองห้าห้านะครับ
ฟังไม่ฟัง
เสร็จแล้วเขียนไป ถัดไปเลย นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู สามสองหนึ่งปึ้ง โอ้ ดูสิครับท่านผู้ชมมันสูงมากเลย ก็ E F F E C T F
ทำไมมันลบของหนูไม่
I L L E
ได้ ขอใช้หนึ่งสองหน่อย
R Z แล้วก็ S P E E D
พิมพ์โคตรช้าเลย
เป็นเวลาหนึ่ง แล้วก็สอง
ไป
ห้าห้านะครับ เอา
ยกตรงนี้มีหนึ่ง
ลืมเลยเอาใหม่สองห้าห้า อ่ะหนึ่งล้านนะครับพอ
ตรงนี้เอาไป
สปีดปุ๊บเว้นหนึ่งล้านแล้วก็สองห้าห้าสองห้าห้านะครับ
หนึ่ง
ก็ถัดไป ปึ้ง โอ้โห คือใครอยากไม่อยากให้กระโดดสูงมาก ให้กดบินไปด้วยเลย ดูดูดูวิ่งเร็วมาก อู้ วิ่งเร็ววิ่งเร็วจนผ่านได้เลย อุ้ย
บึ้มแป๊บนึงนะ
และและตีแรงนะครับก็
ปากกาค่ะ
โอ้ เฮ้ยผ่านไปได้เลยอ่ะ
มา
ดูดูดูนะครับ ผมผมไม่โกงนะ วืบผ่านผ่านไปแบบง่ายๆชิวๆเลย ดูนะครับปึ๊บฮึ
มาแล้ว
ฮึ
เสร็จแล้ว
วอดได้ง่าย
โอ้โห ทำไมตัวเป็นแบบนี้
เอาพี่ขึ้นตัวไง
ได้ง่าย โอ้
ไม่ก่อนหน้านี้เขาทำแบบเต็มสูตรนะเหมียว
โอ้ โอ้โห
ตั้งแต่ตอนไหน
สูงมากเลยนะครับ ก็
แม่แม่
พอถึงพื้นเราจะ
แม่ซื้อเหมียว
จบคลิปเลยนะ
ทำอะไร
มาแล้ว
ให้หมาน้อยกิน
ก็
ให้หนูเหรอ
สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ บา
และ
ย บาย บาย